ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบเก้านะคะ สามีทั้งหลายจงรักภรรยาของตนและอย่าทำรุนแรงต่อพวกนาง ข้อคิดจากพระวจนะค่ะคำตักเตือนสำหรับสามีนะคะ ประการที่หนึ่งก็คือว่าจงรักภรรยาของตน จงรักภรรยาของตน รักเหมือนกับที่คุณเจอกันในวันแรก และรักแบบนั้นน่ะจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต และแล้วก็ในประการที่สองนะคะระลึกถึงพันธสัญญาแล้วก็คำปฏิญาณที่เรากล่าวต่อหน้าพระเจ้าก็คือว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกันและกันไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยากจนลงหรือว่าจะมั่งมีขึ้นแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยคู่สามีภรรยาจะไม่แยกจากกันจนกว่าความตายจะมาพรากเราไปจากกันหรือว่าการที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมาเท่านั้นนะคะแล้วก็ในประการที่สามนะคะสามีจะต้องไม่ทำรุนแรงต่อภรรยาของตนทั้งด้านของวาจาแล้วก็ด้านของความประพฤติสามีจะไม่ทำร้ายร่างกายภรรยาและไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นแต่ไม่ทำร้ายแม้กระทั่งจิตใจของภรรยาผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอนะคะคุณจะต้องทนุถนอมเขาแล้วก็ประการที่สี่นะคะ สามีที่ดีเนี่ยหรือว่าคุณพ่อที่ดีก็จะต้องวางแบบอย่างในการเป็นสามีที่ดีให้กับลูกชายของตนและในขณะเดียวกันก็เป็นการวางแบบอย่างสามีที่ดีในอนาคตให้กับลูกสาวของตนด้วยว่าเขาควรจะเลือกคนแบบไหนมาเป็นสามีของเขานะคะอธิษฐานเผื่อครอบครัวของเราด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำหน้าที่ในการเป็นสามีขอให้เขารักภรรยาของตนทนุถนอมไม่ทำร้ายไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือว่าจิตใจเพื่อชีวิตของเขาจะเป็นแบบอย่างของพ่อที่ดีสามีที่ดีในอนาคตสำหรับลูกๆของตนด้วยเราขอบพระคุณพระองค์และจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ